สวัสดีคุณผู้ชมชาว Call of Duty ทุกท่าน คลิปวิดีโอในวันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับไรเฟิลจู่โจมกระบอกใหม่อย่าง BAL ยี่สิบเจ็ด ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใน Call of Duty Season สาม Reload โดยตัวปืนใหม่เนี่ยจะอยู่ในส่วนของ Battle Pass ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ โดยที่มีภารกิจ ห้า ภารกิจหลักๆให้เราทำ หลักๆก็คือจะเป็นการนำปืนไรเฟิลจู่โจมไปทำการสังหารศัตรูแบบยิงหัว ห้า ครั้ง แบบเคลื่อนที่ สิบ ครั้ง ยิงแบบไม่เล็ง สิบ ครั้ง ยิงแบบเอียงปืน สิบ ครั้ง ก่อนที่จะไปภารกิจสุดท้ายที่การเล็งผ่านศูนย์อีก สิบห้า ครั้ง โดยภารกิจสุดท้ายเนี่ยต้องผ่าน สี่ ภารกิจแรกก่อนนะครับถึงจะมาปลดที่ภารกิจสุดท้ายได้ quest รวมๆก็ถือว่าง่ายมากๆหลังจากได้ปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เรามาพูดคุยกันนิดหนึ่งสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้ผมลองไปเทียบกับปืนกระบอกอื่นๆในหมวดไรเฟิลจู่โจม จะสังเกตเห็นว่าสเปคกระบอกอื่นๆเนี่ยอุ้ยมันดีกว่ากันในแทบจะทุกๆด้านเลย เมื่อเทียบกันจะเห็นว่าความเสียหายเอ่ยอัตราการยิงระยะเอ่ยเยอะกว่ากันไปหมดเลย พอดูมาถึงตรงนี้อาจจะเป็นการด้อยค่าว่าเอ้าแล้วไอ้ BAL ยี่สิบเจ็ด มันมันจะดียังไงอ่ะมันสเปคมันก็บอกอยู่ว่ามันด้อยกว่าขนาดนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีรายละเอียดเชิงลึกที่มันที่มันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ตัวปืนเนี่ยแม้ว่าสเปคเราอาจจะเห็นว่ามัน drop ลงมาเยอะก็จริง แต่มันถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานที่แตกต่างกัน ผมจะให้ดูรายละเอียดเชิงลึกเมื่อเราลองเทียบกับ เอส วี เอ ห้าสี่ห้า ที่เราเห็นแบบผิวๆว่าสเปคมันดีกว่ากันในทุกๆด้านก็จริง แต่พอเรามาดูเทียบแบบเชิงลึก เราจะเห็นว่า เอส วี เอ ห้าสี่ห้า เขาบอกว่า damage เนี่ยมันเยอะกว่าก็จริง แต่มันเยอะกว่าแค่การยิงแบบหัว ยิงแบบหัว damage เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ BAL ยี่สิบเจ็ด แต่การยิงลำตัวส่วนบน ลำตัวส่วนล่าง และขาท่อนบน BAL ยี่สิบเจ็ด ยังคงทำได้ดีกว่าความเร็วเคลื่อนที่ความคล่องตัว BAL ยี่สิบเจ็ด คล่องตัวกว่าครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็ง ความเร็วในการเคลื่อนที่ตอนวิ่ง BAL ยี่สิบเจ็ด ก็ดีกว่า ทีนี้เราสรุปยังไง ผมสรุปอย่างนี้ว่า BAL ยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่ปืนที่มันไม่ดี แต่มันเป็นปืนที่ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานแบบระยะใกล้และก็ระยะกลางๆ หรือแม้แต่การแบบถือวิ่งชาร์จอะไรแบบนี้ก็อาจจะคล่องตัวกว่า ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วผมมาด้อยค่าปืนกระบอกนี้หรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ เพราะว่าผมไปลองเล่นมาแล้วแล้วรู้สึกว่าปืนกระบอกนี้มันมันทำออกมาได้ดีมากๆ โอเค ไปส่วนต่อไปกันเลยดีกว่า สำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้หลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ย เราจะแต่งปืนยังไงดี โดยการแต่งปืนเนี่ยผมจะแบ่งเป็นตามสไตล์การเล่นละกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากได้ปืนที่มันแต่งสไตล์นิ่ง มีวิธีการแต่งแบบไหน อ่ะ เรามาดูกัน อันนี้เป็นการแต่งแบบสไตล์นิ่ง แล้วเราจะปรับเปลี่ยน option ตรงไหนได้บ้าง ในส่วนที่ขาดไม่ได้ ผมย้ำนะครับว่าขาดไม่ได้ ใต้กระบอกปืนครับ ต้องมี ถ้าแนะนำเป็นตัวนี้ครับ กริบจับ support Bruen Heavy อันต่อมาตรงนี้เนี่ยมันได้สองแบบ ถ้าสมมุติว่าผมเลือกที่จะเป็นอันนี้ ควบคุมแรงสะบัดของปืน เราจะเสียความเร็วในการยกปืนขึ้นมาเล็ง จะใส่เป็นอันนี้ก็ได้ ถ้าใส่เป็นอันนี้มี option เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง อ่ะผมเอา scope ออก ใส่ปากกระบอกปืน อันนี้ก็ได้ เพิ่มความนิ่งก็ได้ แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยไม่ได้อะฉันฉันติด scope อะฉันต้องใส่ scope ผมชอบอย่างหนึ่งที่กระบอกเนี่ยมันสามารถใส่กระบอกปืน พอเราใส่อันสุดท้ายของอันนี้นี่อันนี้ มันก็จะไม่สามารถที่จะใส่ปากกระบอกปืนอันอื่นได้เลย คือมันรวมมาให้แล้ว และก็ยังมีสล็อตเหลือที่จะใส่ scope ได้ ในขณะที่ความแม่นยำของตัวปืนก็ยังคงจ้าบอยู่ อู้หวานเจี๊ยบอุ้ย อืมคุมปืนนิดเดียวเองครับอันนี้เดี๋ยวเรามาเทียบแบบตัวปืนเดิมๆไม่มีของแต่งปืนเดิมๆเลยเดิมๆโรงงานเดิมๆโรงงานเป็นแบบนี้ โอ้โหหีบกระจัดกระจายหีบชิบหาย อือโอ้ยาอย่างนี้ใครจะไปเล่นได้วะถ้าสมมุติเราพยายามเล่นเราคุมปืนหน่อยนึง โอ้ ก็ยังยากอยู่ดีแต่ถ้าแต่งปืนมาแล้วล่ะ อุ้ยหวานเจี๊ยบหาครัวมึงเอ้ยใครจะไปรอดวะเนี่ยเจออย่างงี้ โอ้ยโอ้โหยโอ้โหยนิ่งเก็บไฮ ยาใช้งานจริงในโหมดทีมเดธแมท อย่าอย่าจะลอยพี่เร็วไปไอ้หนูเร็วไป เร็วไป โอ้ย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  โอ้โหนิ่งกิ๊กปึ๊บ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 ต้องเกิดฝั่งนี้แหละฝั่งนี้ไม่มีคนละนี่ไงมาจริง มาจริงโอ้โหไหลเป็นน้ำ โอ้โหสะบัดปืน ไม่มาแสดงว่าฝั่งนี้ เป๊ะ ผมว่า ยิงรอไปเลย ตัวเดิมเกิด ฮ่าฮ่าตามที่คาดเอาไว้ เกิดอีกยังไม่หมดเพียงเท่านี้หรอก โอ้โหอย่างนิ่ง เล็งด้านหน้าหัวกดเมาส์นิดเดียวเท่านั้นโอ้โห กันชิปมานี่บาลานุภาพ ลาก่อนไอ้พวกเปรต ตายซะพวกมึงโอ้มันแจ่มขนาดนี้คิดดูแล้วกัน เอ้ย โอ้โหไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำเออมาสรุปกันเลยครับสำหรับปืน BAL ยี่สิบเจ็ด ปืนกระบอกใหม่ประจำไรเฟิลจู่โจมอันนี้รีวิวกันแบบไม่อวยเลยความคิดเห็นส่วนตัวนะส่วนตัวผมมองว่าปืนกระบอกเนี้ยเมื่อเทียบกับไรเฟิลจู่โจมกระบอกอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นเห็นได้จากตาเปล่าเลย spec sheet เนี่ยมันระบุเลยว่าตัว BAL ยี่สิบเจ็ด เนี่ยสู้เพื่อนๆมันไม่ได้เลยเพื่อนๆมันสเปคดีกว่าแทบจะในทุกๆด้านแต่ไม่ใช่ว่า BAL ยี่สิบเจ็ด จะไม่มีข้อดีเลยคือมันเป็นปืนที่มีข้อดีแบบผสมผสมครับมันจะได้ feel เหมือนไรเฟิลจู่โจมผสมกับ เอส เอ็ม จี สามารถที่จะถือเดินถือเล็งถือเคลื่อนที่เนี่ยได้ดีกว่าได้คล่องตัวกว่าเมื่อเทียบกับกระบอกอื่นๆในตระกูลของไรเฟิลจู่โจมในภาพรวมๆอ่ะคืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่าลองใช้ลองเล่นดูในการใช้งานจริงอ่ะมันไม่ต้องอะไรเยอะเอาแค่ตาม feeling อ่ะเรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วมันเข้ามือมันใช่สไตล์เราหรือเปล่า BAL ยี่สิบเจ็ด เป็นปืนที่เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการวิ่งวิ่งไปชาร์จวิ่งไปยิงมีกลิ่นอายของความเป็น เอส เอ็ม จี แต่ก็ยังคงได้ประสิทธิภาพแบบไรเฟิลจู่โจมแต่ข้อดีที่ BAL ยี่สิบเจ็ด ทำได้กระบอกอื่นๆก็ดันทำไม่ได้นะก็เอาไปลองเทียบกันดูสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันในเกม Call of Duty สวัสดีครับ